เฮ้ยนายเราทำอะไรหน่อยดิเติม Robux ร้านไหนคุ้มสุดละเพื่อน บอกให้โง่สิเก็บไว้เติมเองดีกว่าไปละเฮ้ยเดี๋ยว
รีบไปเดี๋ยวไม่ทันรีบไปเร็วรีบไปรีบ
เธอเขารีบไปไหนกันเหรอ
ก็ไปซื้อ Robux ไงเล่า ตอนนี้ DiceBux อยู่ที่ rate 6เว็บเติม Robux สุดคุ้ม มีทั้งระบบ ID พาสและระบบกลุ่ม สนใจซื้อ ลิงก์อยู่ด้านล่าง รีบไปนะ
ถ้านายอยากจะฆ่าฉันแล้วก็ไม่มีวันสลบ ฮ่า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 
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมกันอีกแล้วนะครับ The Best Evil และการความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะนำตัวละครซอมบี้แมนนะครับที่เพิ่งสุ่มแบบสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับผมก็จะเอามาจัดทีมให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าต้องจัดทีมแบบไหนบ้างแล้วก็ไปในทิศทางไหนบ้างเอาจริงๆทีมอ่ะมันไปได้หลากหลายมากคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างในของกรณีผมนะตัวละครที่ผมมีอ่ะแล้วพอมันจัด เซตทีมกันแล้วมันเข้ากับซอมบี้แมนได้ดีมากในตัวละครที่ผมมีอยู่ของผมเองนะครับแต่ถ้าของคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ถามเพื่อนๆหรือว่าถามผมได้ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปอ่านผมก็จะตอบคอมเมนต์ให้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยนะว่า combo กับซอมบี้แมนยังไงดีนะครับก็เดี๋ยวของผมนะครับบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมมีช็อตเด็ดมาให้คุณผู้ชมดูเว้ยซึ่งเป็น replay ครับผมขออนุญาตเปิด replay แล้วกันนะครับคลิปนี้นะเพราะว่านานๆทีมันจะเกิดคือมันเป็นช่วงที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมครับมันจะมีคนที่กำลังใช้ทีม speed คุณผู้ชมครับหรือว่าทีมความเร็วนั่นเองครับผมอยู่ในลานประลองอยู่ด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้สุ่มซอมบี้แมนหรือว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาอยากจะสุ่มอะไรประมาณนี้หรือว่าเขาไม่เอานะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทดลองนะครับโดยการใช้ ทีมซอมบี้แมนนะครับแล้วก็ใช้คอของซอมบี้แมนด้วยในการสู้กับทีม speed ดูนะครับว่ามันจะสูสีหรือว่าชนะขาดลอยแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าแมตช์นี้นะครับมันมากๆคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมผมถึงกล้าฟันธงว่ามันมันมากๆนะเพราะว่า <laughs> ผมเหลืออยู่แค่2ตัวแล้วเขายังอยู่ครบทีมเฮ้ยเราแม่งดันชนะได้เฉยเฮ้ยชนะยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวขอ spoil ไว้ก่อนนะครับ ค่าพลังของฝั่งศัตรูเนี่ยห่างกับผมนะครับประมาณ2ล้านคุณผู้ชมครับผมอ่ะ2ล้านกว่าส่วนเขาอ่ะ4ล้านคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทีมก่อนแล้วกันนะว่าผมจัดประมาณไหนนะครับก็พอเราใช้เป็นคอของซอมบี้แมนใช่ไหมคอของเขาเนี่ยจะต้องใช้นะครับสายอาวุธ1ตัวนะครับนั่นก็คือตัวของเขาเองนะเพราะงั้นแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากคุณผู้ชมครับอีก3ตัวที่เหลือก็ต้องเป็นสายต่อสู้คุณผู้ชมครับซึ่งสายต่อสู้ที่คุณผู้ชมจะสามารถเอามาใช้ได้เนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่ถึกๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกอะไรไงอึดๆฮึดๆอ่ะก็คือยืนได้นานนะครับทำให้ซอมบี้แมนมันฟื้นคืนชีพได้แบบเรื่อยๆไปนะครับคุณผู้ชมครับก็ในที่นี้นะครับผมเอามาเป็นอาชูร่าคาบุโตะนะครับไว้ด้านหลังนะครับถามว่าทำไมถึงไว้ด้านหลังนะครับเพราะว่าอาชูร่าคาบุโตะมันจะ มันจะอึดไงแล้วก็ถ้าเกิดมันได้ใช้ ulti มันก็จะรีเลือดเพิ่มเลือดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้มันเนี่ยเป็นตัวที่ save ซอมบี้แมนได้มากครับซอมบี้แมนจะเกิดตายหลายรอบมาก ส่วนตัวต่อไปครับผมเป็น Silver Fang นะครับทำไมถึงเป็น Silver Fang นะครับเพราะว่า Silver Fang เนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรเป็น passive ทำให้เพื่อนในทีมอ่ะเวลาโดน damage เนี่ยจะมีโอกาสเกิดต้านทานมากขึ้นอีก 30% คุณผู้ชมครับอันนี้ทำให้นะครับมันไป combo กับ skill core ของซอมบี้แมนด้วยนะครับนั่นก็คือนะครับเมื่อติดทนทานเห็นไหมเนี่ยก็จะได้รับพลังงาน2จุดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใส่ Silver Fang ไปปุ๊บใช่ไหมเพื่อนฝั่งศัตรูนะครับ ulti หมู่มานะครับติดโล่2คนนะครับก็ได้ไปแล้วผม2พลังงานนะครับซึ่งมันน่าจะไปทับกับ damage สาหัสกับ damage สถานะ damage กับสถานะสาหัสอีกทีนึงนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยผมเอามาแบบล้นเหลือมากเกินมากครับเพราะว่า2ตัวหลังก็สร้าง damage รับ damage เหมือนกันคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่ามันสถานะเดียวกันหรือเปล่านะที่เขียนว่า damage เนี่ยแล้วต่อมาผมเป็นตัวอึดเหมือนกันนะครับของผมใช้เป็นราชาทะเลลึกนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครมี เป็นซูเปอร์ดาร์กชายนะครับสามารถเอาซูเปอร์ดาร์กชายมายืนตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับผมมีแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้ปั้นนะครับจะทำให้แบบทีมถึกนะครับโหดขึ้นอีกมากเลยนะครับถ้าเกิดเอาไอ้ตัวเนี้ยเข้ามายืนตรงนี้นะครับ <laughs> อึดมากนะครับส่วนตัวหลังนะครับจะเป็นตัว damage คุณผู้ชมครับ2ตัวหลังนะครับตรงนี้นะครับเอาไว้เป็นตัว damage รองแล้วกันนะครับตัวที่ damage ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตัวข้างล่างนะครับตัวข้างล่างถ้าเกิดว่าใครปั้นตัวอะไรแรงๆนะครับก็เอามาไว้ตรงนี้เลยครับผมแต่นะครับ2ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้มีตัวใดตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ใช้ ulti แล้วนะครับ ulti ของเขาสามารถสร้างสถานะ รับ damage ได้ด้วยคุณผู้ชมครับมันจะทำให้ ulti นะครับแรงขึ้นมากคุณผู้ชมครับในกรณีนี้นะครับผมก็เอามาทั้งเมทัลไนท์และทัตสึมากิเลยนะครับถามว่าทำไมถึงใช้2ตัวนี้ตัวนี้นะครับเวลามัน ulti ไปแล้วใช่ไหมเพื่อนในทีมก็จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็นะครับมีโอกาสลุ้นให้ฝั่งศัตรูนะครับติดสถานะรับ damage ด้วยนะครับแล้วก็ไป combo กับทัตสึมากิอีกทีนะครับแล้วก็ตู้มเดียวนะครับเป็นโกโก้คันนั่นเองครับผมทีมของผมก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีตัวอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาถามดูได้ครับถ้าเกิดว่าผมพอจะรู้แนวทางผมก็จะแนะนำให้นั่นเองครับผมหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความรู้นะครับมีการจัดทีมหรือว่าเคยเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้เหมือนกันครับโอเคครับอย่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูในลานประลองกันเลยครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่อันดับที่รู้สึกว่าจะเป็น20กว่าคุณผู้ชมครับตอนแรกผมอยู่อันดับที่คุณผู้ชมครับขึ้นไปแบบ top 10เลยนะแบบ meta ใหม่นะขนาดมา meta ใหม่แล้วผมยังขึ้นไปแบบ top 10ได้นะครับจริงๆแล้วตัวผมไม่ได้โหดอะไรเลยนะครับดูค่าพลังดีครับแม่ง2 ล้าน <laughs> 2 ล้านกว่าแล้วผมให้ดูนะครับผมให้ดูใน top 10นะครับว่าเขาพลังเท่าไหร่กันบ้างนะครับบอกเลยว่าอื้อหือมากครับนี่ครับอันดับที่1 5 ล้าน 7เข้าไปแล้วนะครับดูครับอันนี้คือทีมของอันดับที่1นะครับ ใช้เป็นยุงนะครับยุงเขาใช้ตั้งนานแล้วแหละมียุงมีราชาทะเลลึก อาชูราคาบุโตะนะครับคิงนะครับแล้วก็ซอมบี้แมนนะครับแล้วก็ซิลเวอร์แฟงนะครับเห็นไหมทีมก็จะคล้ายๆแบบที่ผมแนะนำไปนะครับแต่ของเขาตัว damage เขาจะเป็น ยุงนะครับกับคิงนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นคิงนะครับจริงๆแล้วคิงมันมีความลับอยู่เว้ยที่หลายคนก็ใจผิดอ่ะคิงมันแรงมากนะครับคุณผู้ชมครับแต่เราเอาไปใช้แบบกิ๊กก๊อกไงเดี๋ยวเอาไว้ผมทำคลิปแนะนำอีกทีแล้วกันนะครับว่าคิงใช้ยังไงให้มันถูกต้องนะครับนี่ครับส่วนอันดับที่2 3อะไรเงี้ยโอ้ยคุณผู้ชมดูดิครับพลัง4ล้าน5ล้านแม่เจ้านะครับแล้วก็ เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะผมขึ้นไปอันดับ top 10 ได้นะไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับว่าอันดับที่เท่าไหร่นะน่าจะเป็นอันดับที่6นะครับผมตีคนที่เป็นสาย speed คุณผู้ชมครับผมชนะนะครับเดี๋ยวผมให้ดู replay แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วค่าพลังเนี่ยแม่งต่างกันอย่างฟ้ากับเหวคุณผู้ชมครับนี่ครับอันนี้เลยครับผมอันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนทีมแล้วแหละค่าพลังเขาถึงเหลือ2ล้านกว่านะครับจริงๆแล้วเขาเป็น4ล้าน1นะครับตอนที่เขาใช้ทีม speed นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู replay ย้อนหลังเลยแล้วกันนะครับไปลุยเลย นี่ครับมาเรามาเชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับจริงๆมันก็ชนะนั่นแหละแต่อยากรู้ใช่ไหมว่าชนะยังไงมาเดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับ ฟูบุกิก็เปิดก่อนครับเดี๋ยวผมขอ stop แป๊บนึงนะครับอยากเปิดอนิเมะไหนๆก็ได้ตัวใหม่มานะครับให้มันดูแบบช้าๆหน่อย อันนี้ก็ช้าเกินนะครับเอาคูณ2แล้วกัน <laughs> โอเค นี่ครับจักรพรรดิเด็กไปต่อจากฟูบุกินะครับ
不愉快消えて。
ฟูยุไคมาแล้วครับผม ป้างเข้าไปทีมผมอยู่ด้านซ้ายนะครับดูดิคุณผู้ชมครับตายนะครับ ซิลเวอร์แฟงผมแตกไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเมทัลไนท์เอ้าทัซึมากิกับเมทัลไนท์แตก คุณผู้ชมดูดิจะแพ้แล้ววะดูดิ ดวงกูจะแตกแล้ววะเอาครับซอมบี้แมนฟื้นครับ สวนแม่งปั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 ง ปัง คือเมื่อกี้ทัซึมากิยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ไปครับดวงครับต่อยแม่งป้าบดูดเลือดมาด้วย นี่เรียบร้อยครับจุมครับ เอาไงทีมเขาไปต่อครับนะ stun ซอมบี้แมนนะครับ ตอนนี้ซอมบี้แมนเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกำแพงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
不愉快消えて。
เป็นกำแพงเอาไว้การให้อาชูล่านะครับ safe safe ในระดับหนึ่ง มาครับ ulti โมโดตัวเดียวไม่เจ็บครับ ซอมบี้แมนก็สลบไปอีกแล้วครับผม พร้อมทำ damage ใส่ศัตรูด้วยเรียบร้อยครับสะท้อนเอ้ยเกือบตาย เรียบร้อย <laughs> แตกเองคุณผู้ชมดูดิมันแตกเองอะ ปัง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  คุณผู้ชมครับ ยังไง อาชูล่าผมบวกแล้วครับแตกไหมแตกไหมไม่แตกครับโอ้โหเรียบร้อยครับซอมบี้แมนตาย ป้าบเข้าไปแตกตายเอง เป็นไง very good นะครับเรียบร้อยคุณผู้ชมครับนี่เลยครับคือความโหดของคอซอมบี้แมนนะครับแล้วก็ตัวของมันเองด้วยนะครับบวกกับความถึกของอาชูล่าคาบุโตะนะครับโอ้ย <laughs> เมื่อกี้คิดว่าจะแพ้แล้วว่ะแต่ดันชนะได้เฉยอะครับดูดิตอนที่มีตัวหลังของฝ่ายศัตรูตายตัวคุณผู้ชมอาจจะดูไม่ทันใช่ไหมจริงๆแล้วก็คือด้วงผมไปตีด้วงมันนะครับทำให้ด้วงมันสะท้อน damage ใส่ซอมบี้แมนและซอมบี้แมนตายซอมบี้แมนก็เกิดสถานะระเบิดอะไรสักอย่างนะครับทำ damage ใส่ศัตรูด้วยนะครับก็เลยแตกกลายเป็นโกโก้คันนั่นเองนะครับเมื่อกี้นะดูค่าพลังของผมให้ชัดนะครับ2,684,400 494 ครับ ส่วนฝั่งศัตรูนะครับ 4,175,352 ครับทุกครับ ห่างกันแบบประมาณเท่าไหร่อ่ะ เกือบ2ล้านอ่ะเกือบ2ล้านแล้วกันนะครับ เพราะว่าของผมมันไปเศษ6แล้วไงนะครับ ดูดิ ก็ขึ้นไปอันดับที่ 6 ได้นะครับอยู่ใน top 10 แล้วนะ อันนี้คือตอนเช้านะครับ ดูแค่นี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจแล้วละครับว่าทีม speed น่าจะหมดยุคไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับ meta ใหม่กำลังจะมาแล้ว meta ทีมถึกนั่นเองครับผม ยังไงใครที่ปั้นทีมถึกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดีใจได้เลยครับผม เอาซอมบี้แมนเข้ามาคุณจะตามคนอื่นทันแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู replay ก่อนหน้านี้อีกสักอันหนึ่งด้วยนะครับ มีคนสาย speed เขามาตีผมทุกคนครับ นี่ครับ ชื่อว่าอันโนฮีโร่นะครับ คุณนะเนี่ย โอเคไปย้อนดูก่อนไป ฝั่งศัตรูนะครับ เขาอยู่ทางฝั่งด้านขวานะครับ นี่ครับ เอ้ยผมไปตีเขาดิรอบนี้นะครับมา ทีนี้นะครับบอลทองป้าบเข้าไปนะครับ ทีมเขาเป็นเน้นสาย speed หมดเลยคุณผู้ชมครับดูให้ดีนะครับ คอเนี่ยน่าจะใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กนะครับ อ่ะ <laughs> ดูดิตัวสร้าง damage ผมตายไปแล้วนะครับทาซึมากิยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แตกไปแล้วนะครับ นี่ครับด้วงจะแตกไหมไม่แตกครับ สะท้อนป้าบโอ้โหสะท้อนแรงมากเลยครับด้วงกูไม่ตายอ่ะดูดิ ยิงครับปัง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 เรียบร้อยคุณผู้ชมครับอ่ะ ด้วงเพิ่มเลือดหน่อยด้วงบอกกูหิวเลือดปังเข้าไปนะครับจักรพรรดิเด็กแตกนะครับ ดูดิคือเหลือแค่2ตัวนี้อีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับ คือ meta ทีม speed เนี่ยโอ้โหจบแน่นอนครับผม meta patch นี้มานะครับไม่ได้แจ้งเกิดอะ สะท้อนดิป้าบเข้าไปว่าแล้ว <laughs> แต่ครับโดนซอมบี้แมนยิงเป็นไง ปังเรียบร้อยคุณผู้ชมครับและนี่เลยครับคือความแตกต่างระหว่างทีมถึกนะครับซอมบี้แมนกับทีม speed นะครับอ่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปต่อเลยล่ะตอนเนี้ยจริงๆแล้วซอมบี้แมนของผมนะครับผมให้ดูเลเวลนะครับเลเวลแค่61 เองนะครับยังไปไม่ทันแบบตามเพื่อนไม่ทันเลยอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเอาไว้ให้เวลาผมไปปั้นตัวก่อนนะครับถ้าเกิดว่าผมจัดมาแบบโหดๆแล้วผมจะลองไปตี top 10 ให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่านะแต่ตอนนี้บอกเลยว่าขึ้นยากมากคุณผู้ชมครับไม่รู้เขาเอาพลังกันมาแต่ไหนเลยครับดูดิโอ้โห 4-5 ล้านคุณผู้ชมครับ3ล้านก็ยังพอมีบ้างนะครับ3ล้านผมคิดว่าผมน่าจะพอสู้ได้นะครับพวกนี้เขาเพิ่งน่าจะขึ้นกันมานะครับเนี่ยตอนนี้ก็ขาดชิ้นส่วนอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถไปต่อได้นะครับจริงๆจะดันไปถึง80นั่นแหละแต่ไปไม่ถึงครับ <laughs> ขอฟาร์มก่อนโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้แหละว่าการสู้นะครับระหว่างทีมถึกนะครับกับทีม speed เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะครับแล้วก็อวสานทีม speed นะครับใกล้จะมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังเล่นทีม speed อยู่นะครับบอกเลยว่ารีบเปลี่ยนนะครับรีบจับรีบหาซอมบี้แมนมาใช้นะครับก่อนที่ท่านจะไม่ได้จับนะครับ บอกได้แค่นี้นะครับถ้าจะสู้ลานประลองหรือ PVP จริงๆนะครับมันจะขึ้นไม่ได้แล้วแหละครับ meta ทีมถึกกำลังจะมาถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้เบนดี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ